สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ มาดูใบแรกครับผม ใบแรกของนักเลงหวยนะครับ ให้ งวดนี้ให้ดับบนมาดับ 4 ครับผม งวดนี้ให้ดับ 4 บนมา มาดูอีกใบนะครับผมของ อาจารย์ปอตาปีนะครับผม วันนี้ให้ดับบนมาให้ดับ8บนมาครับวันนี้ คัดอัพ8นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับผม หม่อมถนัดดับครับงวดนี้ให้ ดับบนมา7นะครับ ดับบนมา7ครับคัดอัพ7นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับผม ฉลามครับงวดนี้ให้ดับบน5ครับ ให้ดับบนมา5ครับฉลามครับงวดนี้ ทีมงานกลุ่มนักเลงหวยนะครับผมของอาจารย์ ปอ พชรตาปีนะครับผม มาดูอีกใบหนึ่งครับผม ดับบน ลำดวนนะครับงวดนี้ให้ดับบนมา8นะครับ ให้ดับล่างมา9นะครับ คัดอัพ8นะครับคัดดาว9นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับผม ของอาจารย์ปอตาปีนะครับผม คัดดาวนะครับงวดนี้ให้ดับล่างมา0นะครับ ดับขาดล่าง0นะครับงวดนี้ มาดูอีกใบหนึ่งครับผม ของหม่อมถนัดดับนะครับ ดับ ขาดล่าง1นะครับงวดนี้ คัดดาว1นะครับ หม่อมถนัดดับครับ กลุ่มนักเลงหวยนะครับผมอาจารย์ปอตาปีนะครับ วันนี้ให้ดับขาดล่าง1นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของฉลามนะครับผม งวดนี้ให้ดับขาดล่าง5นะครับ ดับขาดล่าง5นะครับงวดนี้ ของฉลามนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับผมของนักเลงหวยนะครับให้ดับขาดล่างมา8นะครับงวดนี้ ดับขาดล่าง8นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ติ๊งๆเลยนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ให้ดับหน่วยบนดอกชบานะครับผม งวดที่แล้วให้ดับ9นะครับ หวยออก083ครับ ดับผ่านนะครับงวดที่แล้วดับ9ผ่านนะครับ งวดนี้ให้ดับหน่วยบน7นะครับ ดับหน่วยบน7นะครับงวดนี้ สถิติผิดแค่งวดเดียวครับหลุดงวดเดียวเองนะครับ มาดูอีกใบครับผมของดับ10บนรักแรกพบนะครับ งวดที่แล้วให้ดับ3นะครับผม ออก083นะครับ ดับ18นะครับก็คือให้ดับ3มาผ่านนะครับ งวดนี้ให้ดับ8หลัก10บนนะครับ ดูสถิติแล้วก็หลุดแค่งวดเดียวนะครับผม งวดนี้ให้ดับ80บนนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับผม ดับ10บนครับดอกแก้วนะครับ งวดนี้ให้ดับ1นะครับ ดับ10บนนะครับงวดที่ให้ดับ4นะครับผมหวยออก083นะครับผ่านนะครับ งวดนี้ให้ดับ10 1บนนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ดับคู่ล่างนะครับหรือดับ2ตัวล่างนะครับผม ของแอปพี่ไมค์นะครับผมงวดนี้ให้ ดับล่างมา2ตัวล่างมา03นะครับ12นะครับผมแล้วก็49ครับ แล้วก็58นะครับ สุดท้าย67นะครับผม ดับ2ตัวล่างนะครับ มาดูดับ2ตัวบนนะครับผม งวดนี้ให้ดับมา09นะครับผม11นะครับ16นะครับ34นะครับผมแล้วก็38นะครับ39นะครับ67นะครับ70นะครับ75ครับ96ครับสุดท้าย98นะครับผมงวดนี้ให้ดับ2ตัวบนนะครับ ตามสถิติแล้วหลุดแค่งวดเดียวนะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ